ทั้งเวียดนามทั้งลาวทั้งอะไรต่างๆเขาประกาศตัวกันโอ้โหรถไฟฟ้าความเร็วสูงกลับมามองประเทศไทยเนี่ยดีไม่ดีถูกตั้งคำถามว่าจะเป็นประเทศที่รั้งท้ายในทุกเรื่องหรือเปล่าในเรื่องของการพัฒนาประเทศ ดูลาวเนี่ยครับรถไฟวิ่งไปถึงจีนแล้วผลิตไฟฟ้าก็มาขายประเทศไทย ก็ฝากรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจในอดีตปัจจุบันมาจากการเลือกตั้งก็พลเอกประยุทธ์ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าประเทศเราเนี่ยมันล้าหลังไปเรื่อยๆไหมประเทศไทยในคนมันอดอยากกันมาก เพราะฉะนั้นก็ฝากพลเอกประยุทธ์นะเงินที่ต้องใช้ ในการบริหารชาติบ้านเมืองเนี่ยพวกการซื้อรถถังซื้อจรวดเรือดำน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ นะปืนกลรถถังเนี่ยก็ไม่รู้จะไปยิงกับใครนะ สมัยนี้เขาไม่มีการสู้รบกันทางทหารแล้ว มีแต่การสู้รบทางเศรษฐกิจ ประเทศจีนเขาก็เอาเงินจำนวน มหาศาลไปลงทุนใน ในลาวในเขมร นะครับรถไฟฟ้าเวียดนงเวียดนามตะกี้ดูข่าวเห็นแล้วตกใจครับ นะทั้งเวียดนามทั้งลาวทั้งอะไรต่างๆเขาประกาศตัวกันโอ้โหรถไฟฟ้าความเร็วสูง กลับมามองประเทศไทยเนี่ยดีไม่ดี ถูกตั้งคำถามว่าจะเป็นประเทศที่รั้งท้ายในทุกเรื่องหรือเปล่าในเรื่องของการพัฒนาประเทศ นะครับก็ฝากรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจในอดีต ปัจจุบันมาจากการเลือกตั้งก็พลเอกประยุทธ์ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่า นะ ว่าประเทศเราเนี่ยมันมันล้าหลังไปเรื่อยๆไหมอย่างตอนนี้มันแย่ฮะดูลาวเนี่ยครับ รถไฟวิ่งไปถึงจีนแล้ว นะผลิตไฟฟ้าก็มาขายประเทศไทย ทำไมทำมาต่อมาเนี่ยเราก็จะขาดแรงงานคนลาวคนเขมรเนี่ย ก็อาจจะไม่มาทำงานในประเทศไทยเพราะมุ่งมีประเทศพม่าเท่านั้นนะ ที่โดนยึดอำนาจโดยเผด็จการทหาร ก็สั่งจำคุกองซานซูจีไปสี่ปี พี่น้องประชาชนก็ประท้วงกันเอ่อเต็มบ้านเต็มเมืองนะดูข่าวเมื่อเช้านี้นะฮะ นะครับเห็นไหมครับ นี่คือ ความเลวร้ายความเลวร้ายนะครับของเผด็จการทหาร ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะเราไม่อยากให้มีเผด็จเผด็จการทหารเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับประเทศเราเนี่ยอะไรๆก็ยึดอำนาจไม่พอใจก็ยึดอำนาจ นะครับเหมือนในพม่า แพ้เลือกตั้งสู้องซานซูจีไม่ได้ก็ยึดอำนาจ นะจริงไหมครับพี่น้องครับที่ผมพูด ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะจริงไหมครับ นะถ้าจริงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะอาจารย์เดชาจะได้มีกำลังใจในการจัดรายการ เพราะรายการประเภทมีสาระแบบนี้มันต้องต้องการคนที่ช่วยกัน นะประชาสัมพันธ์แชร์กันไปเยอะๆนะครับนะพี่น้องประชาชนจะได้หูตาสว่าง นะแพ้เลือกตั้งก็ยึดอำนาจอ้างเขาว่าโกงเลือกตั้ง นะครับปรากฏหลักถงหลักฐานก็ไม่มีกกตพม่าก็มี ไม่ไว้วางใจใช้วิธีการยึดอำนาจ ทำรัฐธรรมนูญก็เปิดช่องให้สามารถยึดอำนาจได้โดยไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญ ผมว่าต่อไปประเทศไทยมันก็เอาบ้างยึดอำนาจโดยไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญ น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกนะที่มีลักษณะแบบเพศแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ดูไว้นะครับว่าอันตรายของเผด็จการเนี่ยมันคิดมันอยู่คนเดียว นะทำอย่างกับประเทศชาติเนี่ยเป็นของมันอยู่คนเดียวยังคิดว่ามันฉลาดปราดเปรื่องได้ไง นี่คืออันตรายจากเผด็จการทหารในพม่า นะแล้วก็ยัดข้อหาส่งฟ้องศาล นะศาลพม่าก็จำคุกไปสี่ปี นะครับอายุเธอก็เท่าไหร่เจ็ดสิบหกหรือเท่าไหร่ จะต้องไปติดคุกติดตารางหรือไม่อย่างไร นะครับเนี่ยประชาชนก็ประท้วงกัน พอมีคนประท้วงแม่งก็เอารถ นะขับไล่ชน นะเนี่ยคือทหารในประเทศพม่าที่เราติดตามข่าวมันเป็นความเลวร้ายมาก เราคิดว่าในอนาคตเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยจะมีเผด็จการทหารขับรถประชาชน มือเปล่าไหม หรือว่าใช้กระสุนจริงยิงประชาชนไหมในประเทศไทยจะมีไหมเหมือนในประเทศพม่าหรือเมียนมานะครับเพราะฉะนั้น นะก็ฝากพี่น้องประชาชนนี่ก็อย่าไปยอมการกระทำอะไรที่เป็นเผด็จการที่ใช้ความรุนแรงอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับว่าเผด็จการนี่มันเลวร้ายมันมันคิดมันอยู่คนเดียว นะอืม นะครับอันนี้ก็เล่าเล่าให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกัน เอ่อ เอ่อ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องการเมืองนะครับ